จะจับอีกไหมคะ เอากี่คันดีคะ หมดเลย เดี๋ยวดูเวลาก่อน หมดเลย อ่า เลือกมาเลยเอาคันไหน อันนี้เอาไว้สุดท้ายนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่า พี่ปองเลือกมาเลยค่ะ
อ่ะมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะจักรยานอีกแปดคัน เอามาคันไหนก็วางเลยเอามา
อ่า เอามาเลย
เอ อเอามา
จับบุตรเลยเหรอคะ
อ่ะเอา
เล่นเกมหน่อยไหม
เออเออนั่นน่ะเอาพอพอโอเค อืม
เล่นเกมก่อนดีไหม
เหรอเอาใครมีเกม
เกม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอัน
มีลูกโป่งไหมพี่ติ๊กมีลูกโป่งไหม
เออ ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่ได้เตรียม อ่า
อ่ะ
รอบนี้ขอขอน้องผู้หญิง ขอน้องผู้หญิง
เออโอ้โห
ห้าคน น้องผู้หญิงห้าคน
เดี๋ยวเตรียมเพลงก่อนงั้น
น้องผู้ชายห้าคน ของรางวัลล่ะมีไหมเนี่ย พี่ปูของรางวัลอยู่ไหน อ่าเดี๋ยว น้องที่มาเล่นเกมเมื่อสักครู่สามคนที่ชนะอยู่ไหนคะ เมื่อครู่ยังอยู่ไหมคะ
สี่คนเออสามคนเมื่อกี้น่ะสามคนอยู่ไหนคะอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่ไม่สามคนอ่าโอเคโอเคขอมอบอ่ะสามคน
เอามารับก่อนมารับก่อนสามคนมารับก่อนเด้อ
อ่ะมาสามคนรับก่อนนะ
โอเค อ่าสามคนมารับก่อนนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้
โอเค รับตรงนั้นเลยอ่ะมามาให้น้องให้น้องเลยค่ะให้น้อง
อ่าให้เลยจ้ะโอเค
โอเค
อ่ามา
อ่า
<laughs> จะเอาอีกใช่ไหมจะขึ้นอีกเหรอ
อ่าโอเค อ่ะ
<laughs> เออ
โอเค วันนี้วันเด็ก อ่า ผู้หญิงยืนแถวผู้หญิงด้านหน้า เอาผู้ชายด้านหน้าผู้หญิงด้านหลังอ่าโอเค อันนี้ด้วยไหมคะ อันนี้ด้วยไหม ด้วยไหมคะ อ๋อโอเค อ่าเอาของวางไว้ก่อนดีไหมคะลูกขาเอาของวางไว้ก่อนเนาะ เออ พี่ปองแพ้เล่นเกม อ่ะ คุณลูกขา เกินเหรอ ผู้ชายเกินหนึ่งคนขอผู้หญิงหนึ่งคน เกินเราไม่ให้ลง อ่ะอันนี้เล็กไปเดี๋ยวนับเลขไม่ถูก เดี๋ยวจะให้เล่นหุ้น อ่ะนะ ครบแล้ว จับ จับเลย ยืนแถวตรงกันดีไหมคะอ่าโอเคโอเค โอเค ฟังนะคะ คุณลูกขาฟังนะ คนละแถวก็ได้ค่ะ คนละแถวก็ได้ เอ่อ ถ้าแถวเดียวกันจะได้ไหมลองจับดิอ่าเป็นโค้งๆนะคะ อ่าจับจับเลยค่ะโค้งๆอ่าเอาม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 าอยู่อยู่อยู่ก่อนมาโอเค อ่ะโอเค ฟังนะครับฟังนะครับฟังนะครับ นะฟังนะ กติกามีอยู่ว่า กติกามีอยู่ว่า เลขคี่รู้จักเลขคี่ไหมคะ เลขคี่รู้จักเลขคู่รู้จักอ่า ให้ทุกคนนับวน นับวนถ้านับหนึ่ง หนึ่งมีเลขคี่ไหมคะ เลขคี่ก็นับหนึ่งเลขคู่เลขคู่ห้ามนับให้ข้ามไปเลยหนึ่งสามฟังนะฟังนะหนึ่งสองไม่มีเอาสามสามสี่เป็นเลขคู่ไม่ต้องให้บอกว่าห้า หกห้ามบอกหก อ่ะเจ็ดแปดห้ามบอกแปดให้บอก เก้า สิบห้ามบอกสิบเพราะเป็นเลขคู่ให้บอกสิบเอ็ดเอ๊ะยากไปไหมคะพี่ปองยากไปไหมอ่ะ นับเลขไม่ยากเนาะ ถ้าใครนับผิดตกรอบไปรับของรางวัลสามชิ้น นะ เออกระซิบกระซิบพี่เลี้ยงกระซิบนะ ยื่นไมค์ให้น้องนะ พร้อมยัง พร้อมยังครับ พร้อมยังครับเราจะ ให้นับ เลขคี่เลขคู่ห้ามนับ พี่ปองเปิดเพลงคอครอถ้าเพลงจบก็หยุดนับนะโอเค ยากไหมคะ คุณแม่ขายากไหม ไม่ยากหรอกน้องนะเอออ่ะโอเค เริ่มเลยค่ะ
หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด
อุ๊ยตื่นเต้น
เก้า สิบเอ็ด
ตื่นเต้นเหงื่อออกเลยห้าสิบ เอ่อเรื่องของเรื่องคนยื่นไมค์ก็ตกรอบเพราะคนยื่นไมค์ไม่ฟัง น้องบอกว่าสิบตกรอบนะ เอาจริงหรือเปล่า
น้องบอกสิบเอ็ดค่ะน้องบอกสิบเอ็ด
อ๋อจะแกล้งคนยื่นไมค์ซะหน่อยต่อเลยค่ะ
สิบสาม
จริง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 
สิบ
สิบ
สิบห้า สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ห้า ยี่สิบสี่ตกรอบรับของรางวัลเลยค่ะ
รับของรางวัลจ้าอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ่ะตกรอบหนึ่งคนละต่อไปไม่เอาเลขละ ใครท่อง A B C D E F G ได้บ้างคะ ไม่มีเว้นให้ท่องเลย พี่ปองเปิดเพลงนะเปิดเพลงวันเด็กวันอะไรดีคะ เออไม่ใช่เปิดเพลงวันเด็กมีไหมคะ อ่าหนูขา A B C D E F G รู้ใช่ไหมคะ ก็ ห้ามนานนะถ้านานจะดึงออกเลยอ่ะเริ่มฝั่งโน้นดีกว่า เริ่มเริ่มฝั่งโน้นไวๆนะหนึ่งสองสามเริ่ม
A B สาม
ห้า A B สาม อ่าน้องรับรางวัลเลยต่อ A B แล้วอะไรคะ A B แล้วหนูต่อ A
C E B F G H
ถูกไหม ถูกไหมครับ
H
น้องบอกผิดใช่ไหมครับ ถูกน้องบอกถูก H เออน้องสอนแล้ว I ต่อไป J
J
J เอาเก่งทุกคนพี่ปองเต้นดีกว่า พี่ปองเต้นดีกว่า อ่าเดี๋ยวนะ อันที่หนึ่งนะคะ เต้นขอกระดาษหน่อยหนึ่งแผ่น เอ สี่ จับคู่ครับจับคู่จับคู่ จับคู่เลยจับคู่ จับคู่ จับคู่อ้าวพอดีเลยจับคู่ ครับจับคู่จับคู่ จับคู่ครับ เอ่อเต้นได้แต่ไม่ได้รางวัลนะ อ่ะมาจับคู่ครับกระดาษ เอ สี่ มาเลยเอาทั้งหมดหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ เอ สี่ ห้าใบครับ กระดาษ เอ สี่ ห้าใบ กระดาษ เอ สี่ ห้าใบไม่มีเหรอคะ พี่ปัวมา เอ สี่ ห้าใบ จะให้น้องเต้นนะเต้นเสร็จถ้าเพลงหยุดอยู่ในกระดาษ อยู่ในกระดาษ เอ สี่ จะจะเปิดเพลงนะคะ จะเปิดเพลงให้น้องๆเต้นคู่กัน แล้วพอเพลงหยุดให้หนูหนูไปอยู่ใน เอ สี่ กระดาษ เอ สี่ ยกตัวอย่างเช่นมามาขอยกตัวอย่างเช่นอ่ะพี่ฟังมาเลยเอากระดาษวางไว้แบบนี้นะ เวลาเต้นก็เต้นเต้นเต้นเสร็จอ่ะพี่ติ๊กมา มาเร็วๆแล้วขึ้นมาขึ้นมาพี่ติ๊กขึ้นมาถ้าเพลงหยุดหนูต้องเหยียบอยู่ในกระดาษอย่างนี้ เออถ้าใครอยู่นอกกระดาษ ตกรอบนะคะอ่าโอเค ถือถือทุกคน อ่ะอ่ะโอเค อ่ะให้น้องแจกกระดาษให้น้องทุกคนค่ะ แจกกระดาษให้น้องทุกคนนะคะ ต้องเหยียบ ห้ามอ่าอย่างนี้ก็ได้โอเค นะอย่าลืมนะอันที่หนึ่งเอากระดาษวางไว้หน้าก่อน อ่า ถอดได้ครับถอดรองเท้าได้ครับ ถอดรองเท้าได้ครับ พี่ฟังเพลงนี้ยัง เพลงหยุด ต้องอยู่ในกระดาษอ่าไม่เห็นมีใครมาช่วยดูเลยคนคนช่วย ขอขอคนช่วยหน่อยสิ คนช่วยดูหน่อยขอคนช่วยดูอีกอ่านะคะ พี่ปูมาช่วยดูด้วย อ่า พี่ปองเปิดเพลงเสร็จแล้วก็หยุดพอหยุดเสร็จแล้วก็เปิด นะ โอเคพร้อมยัง เต้นด้วยนะ อ่ะเริ่มเพลงเลยหนึ่งสองสาม อย่าลืมดูกระดาษนะ อยู่ในกระดาษนะ อยู่ในกระดาษนะ อ่าอยู่ในกระดาษนะ โอเค รอบนี้ใครจะตกรอบ ดูกระดาษด้วยนะ อ่า อ่า อ่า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 ดูด้วยดูด้วยอันนี้ตกรอบแล้วอันนี้ก็ตกรอบแล้ว อ่า <laughs> ขอขำนิดนึงนะคะเหมือนแม่มดเลย <laughs> อ่าคนตกรอบไปรับรางวัลเลยครับ อ่าไปรับรางวัลอันนี้เมื่อกี้ก็ตกรอบเมื่อกี้แม่ เห็นนะลูกไปรับรางวัลนะ อ่ะไม่เป็นไรเป็นไรรับรางวัลอ่ะเก็บกระดาษ อ่ะอ่ะอันอันนี้โอเคได้อ่ะโอเค อ่ะได้ได้ต่อไปผมพับกระดาษให้เหลือครึ่งเดียวอ่า เอาละเอาละเอาละ พับพับกระดาษให้เหลือครึ่งเดียวนะ พับกระดาษให้เหลือครึ่งเดียว เมื่อกี้เมื่อกี้ตกรอบสองคู่แล้วนะรอบนี้รอบสุดท้ายเราจะตัดสินกันว่าใครจะได้รางวัล อ่าน้องไปรับไปรับของเลยครับน้องครับไปรับของก่อน อ่า จบจากตรงนี้เสร็จก็จะจับรางวัลด้านหน้านะคะ อ่า อ่ะคู่ไปไหนคะอันนี้ตกรอบไม่ใช่เหรอครับ ไม่สองตกไปคู่ค่ะต้องไปคู่ แล้วแล้วหนูพับกระดาษทำไมล่ะอ่าคนถือไม้ก็ตกรอบอ่ะออกมาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่ตรงนี้ขยับมา อ่าใครจะเป็นผู้ชนะเออ ผู้ชนะผู้ชนะเต้นเหมือนเดิมนะคะ เต้นเหมือนเดิมอ่ะไปกอดกันในนั้นก่อนลองลองซ้อมซ้อมซ้อมดูอ่ะลองซ้อมดูค่ะให้เหยียบหนึ่งเท้า อ่า เหยียบหนึ่ง อยู่ในกระดาษยกเท้าหนึ่งหนึ่งเท้าด้วย อ่าโอเคโอเคได้เนาะ รอบนี้รอบนี้ป้าจะไม่แกล้งแล้วอ่ะออกเป็นป้าดีกว่า อ่ะโอเคอ่ะเพลงมา รอบนี้เพลงมาถ้าหยุดถ้าหยุดก็ไปอยู่ในกระดาษแล้วก็เพลงมาก็เต้นต่อนะหยุดแป๊บเดียวพอ โอ้โหน้อง เอวดีมาก อ่าโอเค เพลงเพลงเพลงขึ้น อ้าวอันนั้นผิดแล้ว อ่า อันนั้นตกรอบอันนั้นตกรอบ อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ให้ใหม่เลย ให้อภัยเอาใหม่รอบนี้จะตัดสินแล้วนะ กอดกันดีๆลูกกอดกันดีๆพับครึ่งนะห้ามพับครึ่งแบบไม่ไม่โอเค นะคะ รอบนี้จบนะคะจบเลย จะได้จับรางวัลนะคะโอเคเพลงมา เก็บ โอเค โอ้โหโอ้โห คนที่อยู่ยาวที่สุดคือชุดเหลือง อ่ะให้ชุดเหลืองชนะตบมือให้ชุดเหลืองหน่อยอันนี้ก็ชนะสรุปมอบให้ทั้งหมดเลยมาโอเค เออเดี๋ยวก่อนอื่นถามก่อน ถามก่อนถามอะไรดี เกี่ยวกับวันเด็กนะเกี่ยวกับวันเด็ก อะไรนะ เอาอะไรดีล่ะก็วันเด็กก็ต้องเอาวันเด็กสิครับเอาอะไรดี
เอาคนอื่นมั่งได้ไหม
ก็ผมมาเล่นบ่อยผมก็ต้องโดนบ่อยสิคะถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องไม่มาเล่นดีไหมดูซิโดนร้องเรียนบอกว่าเอาบ่อยจังถามบ่อยจังโอ้ อะยอมยอมยอมไม่เป็นไรยอมเนาะวันเด็กยอมเนาะยอมอ่ะชื่ออะไรบอกชื่ออย่างเดียวนะ
คุณสันครับ
อ่ะน้องอะไรน้องซันต่อไปน้องอะไรครับ
จุ๊บครับ
จุ๊บ จุ๊บอ่าน้องจุ๊บ
โบนัสค่ะ โบ น้องโบ น้องโบค่ะน้องโบ
น้องโบ
น้องอาลีค่ะ
ตั้งแต่มีโควิดเราคุยกันลำบากมากเลยเนาะ
น้องอาลีค่ะ น้องอุ๋งอิงค่ะ
โอเค
น้องน้ำขิงค่ะ
อ่ะมาเอาของให้น้องทั้งหมดเล
น้องน้ำขิง
ย ต่อไปจะเป็นการจับรางวัลแล้ว อ่ะให้น้องเลยอ่ะพี่ติ๊กมอบให้น้องเลยมามา ไปมอบให้น้องเลย เดี๋ยวจะจับรางวัลนะคะจักรยาน พี่ปองจับรางวัลมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคันรวดเลย
อ่ะมาในการเสียเวลานะครับแปดคันรวดเลยนะครับจักรยาน
แปดคันรวด เอาเลยเนาะเอาเลยเอาเลย
โอเคอ่ะจับมาเลย